สวัสดีค่ะ
เฮ้ยได้ได้อยู่เนาะ ไม่ไม่ไม่บังเนาะ
Let's go. I wanna feel your love ไม่ได้จะคิดกันเลยก็เธอคือคนที่เคยคิดแล้วก็ฝันไว้เลยมีเธอมากมายนะเธอเธอไม่เหมือนใครที่เจอน่ารักจนใจระเบิดเธอนั้นตรงใจฉันเลยคนชอบเธอไม่ต้องเยอะฉันโดนใจเธอหรือเปล่าคิดที่ไรมันก็เพ้อ Baby you are my lover ในที่เธอตามหาคนที่เธอเฝ้ารอ Just wanna know แค่อยากจะรู้ You like me too อย่าให้ฉันต้องลุ้นไม่อยากคิดไปเองคนเดียวแค่อยากให้รู้ Baby it's you Do you like me too? 'Cause I like you เธอดูดีๆบอกเลยฉันก็ไม่ได้ธรรมดา I'll make you feel make you feel extraordinary ถ้าไม่ใช่ฉันมันก็คงน่าเสียดายอยากเข้าไปทักแต่ว่ามันก็ขี้อายเธอจะไม่ใจฉันละลายจะให้ฉันไม่ลงเธอได้ไงคนชอบเธอไม่ต้องเยอะฉันรู้ใจเธอบ้างหรือเปล่าคิดที่ไรมันก็เพ้อ Baby you are my lover ในที่เธอตามหาคนที่เธอเฝ้ารอ Just wanna know แค่อยากจะรู้ You like me too อย่าให้ฉันต้องลุ้นไม่อยากคิดไปเองคนเดียวแค่อยากให้รู้ Baby it's you Do you like me too?
'Cause I like you. ฉันต้องทำไง Can I call you mine? เป็นฉันได้ไหม You make me feel like this is unreal. จะทำทุกอย่าง till you see me. แค่อยากจะรู้ You like me too. อย่าให้ฉันต้องรู้ ไม่อยากคิดไปเองคนเดียวอยากให้รู้ Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you. แค่อยากจะรู้ You like me too. อย่าให้ฉันต้องรู้ ไม่อยากคิดไปเองคนเดียว Baby it's you. Do you like me too? 'Cause I like you.
และเมื่อที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ก็ขยายจุดให้บริการเคาน์เตอร์นานาชาติ
T H X
ให้สามารถ
We are Thanks. สวัสดีค่ะพวกเรา Thanks ค่ะ
ได้ที่จุดบริการนี้ จุดบริการชั้นสองโซนฟู้ดโรงเรียนน้อยดอยสอง จุดบริการชั้นสาม
สวัสดีค่ะเชียร์ค่ะ
ฟลามิงโก้โรงเรียนบ้านฟ้า
สวัสดีค่ะตาต้าค่ะ
และจุดบริการชั้นหกโซนแฟชั่นคอร์ทโรงเรียนน้อยดอยทอง
สวัสดีค่ะ เลค่ะ
โดยเมื่อที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลครับ
สวัสดีค่ะ Fresh ค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
สวัสดีค่ะซินดี้ค่ะ
ก็ขยายจุดให้บริการเคาน์เตอร์นานาชาติ
สวัสดีค่ะแบมแบมค่ะ
ให้สามารถสแกนจ่ายผ่านเอ็ม อาร์ เค
สวัสดีค่ะแบรี่ค่ะ
ได้ที่จุดบริการดังนี้ จุดบริการชั้นสองโซนฟู้ด
อ่าเมื่อกี้นะคะที่เพิ่งจบไปเป็นซิงเกิลที่
โรงเรียนน้อยดอยสอง จุดบริการชั้นสามโซนเอเชียนโรงเรียน
สองจากพวกเรานะคะชื่อว่าเพลง
น้อยฟ้า
You Like Me Too ค่ะ
และจุดบริการ
Two
ก็ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากด้วยนะคะ
ชั้นหกโซนแฟชั่นคอร์ทโรงเรียนน้อยดอยทอง
ที่จริงเราก็มีซิงเกิลเดบิวต์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ชื่อเพลงว่า Horizon Love ค่ะ ก็สามารถไปติดตามชม เอ็ม วี นะคะ ได้ที่ YouTube ช่อง อี ยี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็ฟังได้แล้วทุก streaming platform ค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากพวกเรา Thanks ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนพร้อมที่จะไปสนุกกับเพลงถัดไปหรือยังคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ป่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย งั้นเราไปสนุกกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
คำว่ารักกันที่ฉันยังได้ฟังไม่เคยเปลี่ยนไปเลย แต่ทันทีที่เธอเมินเฉยมันดูตรงข้ามกัน เหมือนว่าเธอไม่รัก คนที่คุณเคยรักยังเหมือนเคยวันนี้มันฉันไม่รู้จัก คนที่เคยใกล้ชิดทุกวัน อยู่ห่างเกินไป ของเธอจะหายไป ฉันมันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พูดถึงนะมันเหมือนเราเปิดเวลาทำร้ายกัน อย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้น เธอไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่พูดด้วยตาก็ได้ยินอาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ เธอไม่พูดก็เจ็บใจพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน คนที่เคยผูกพัน ในวันนี้เหมือนไม่เข้าใจ เริ่มเห็นคำว่าอยากไป ซ่อนไว้อยู่ในใจของ
One more time, yeah. คนไม่รักไม่พูดก็ยิ่งได้ยิน It's alright. I feel that it is missing when I look in your eyes. Trust me baby ไม่ต้อง so see ก็ Don't worry I will cry. You just walk away ก็ไม่จำเป็นต้อง say goodbye.
มันทำให้เจ็บทุกครั้ง มันเหมือนจะบอกให้รู้ในใจเธอยังมีใคร ที่รักและต้องการมากกว่าฉัน พูดเถอะนะมันเหมือนเราเปิดเวลาทำร้ายกัน อย่าฝืนใจเธอรักใคร ก็ไปหาคนนั้น ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่พูดด้วยตาก็ได้ อาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ เธอไม่พูดก็เจ็บใจพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน แค่มองตาที่เธอมองฉันรู้ว่าเธอก็หวั่นไหว จะผิดยังไง เก็บมันเอาไว้เหมือนโลกฉันไม่ได้ แค่คำลาไม่จำเป็นแล้วฉันก็ยอมให้เธอไป ไม่มีใจก็ไปเถอะ Oh baby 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 ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่พูดด้วยตาก็ได้ อาการของเธอทุกๆอย่างมันแสดงว่าฉันกำลังโดนทิ้ง ไม่จำเป็นต้องพูดมาแค่เพียงมองตาก็ได้ เธอไม่พูดก็เจ็บใจพูดยิ่งเจ็บก็รู้แล้วเธอไม่รักกัน
ใครร้องได้ช่วยกันร้องเลยนะคะ
ฝังใจเธอได้ทิ้งให้ฉันจำฉันเสียน้ำตาอยู่ทุกคำร่ำลา เฝ้ารอ
คิดที่ทำตั้งแต่นั้นมา ไม่เปิดใจให้ใครที่ผ่านเข้ามาสักคน No มันไม่ยอมรับรู้ว่าใครห่วงใย อ้อมกอดใครต่อใครก็เทียบไม่ได้ เท่าที่ฉันรู้ ฉันยังไม่เขานั้นเป็นที่หนึ่งใครก็สู้ไม่ได้สักนิดหนึ่งไม่ว่าคนไหน แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะทำให้ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้ หลับตาไม่เห็นว่าเขาในฝันเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยอมให้เข้ามา ฉัน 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 ของฉันคนเก่า ฉัน ฉัน ของฉันคนเก่า แม้ส่วนหัวมาจุกลุกขึ้นต่อไม่ไหว ใจแกร่งแห่งเพชรเมนอ่ะไม่อยากจะเจอแต่เข้ามาที่ฮุกซ้ายมาส่งสายตาเคลือบเข้าขวาทัก story มาก็ love เอาไม่ลงก็ผมเป็นแชมป์มาลองทุกเซิร์ฟเปลี่ยนห้องของ Bulgari คือจะ love แบบดิจิตอลมันจะซื้อเลยจีแยบซ้าย แพลนในใจเคยบอกอย่าให้ใครเข้ามาทำฉันลองได้อีก ฮุกขวา ไม่ได้ใจของเราที่ตัวเธอรับเริ่มแต่เขานั้นคนดี มันคงไม่มีทางรู้สึกหวั่นไหว และคงไม่มีใจให้ใครง่ายๆเท่าที่ฉันรู้ ฉันยกให้เขานั้นเป็นที่หนึ่งใครก็สู้ไม่ได้สักนิดหนึ่งไม่ว่าคนไหน แต่เธอรู้ไหมว่าเธอกำลังจะทำให้ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้ หลับตาไม่เห็นพวกเขาในฝันเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยอมให้เข้ามา ฉัน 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 ฉันคนเก่า ฉันคนเก่า ฉัน ฉันคนเก่า ฉัน ฉัน แต่เธอรู้ไหม จะทำให้ลืมคนนั้นเธอคือคนเดียวบนโลกที่ทำได้ หลับตาไม่เห็นว่าเขาในฝันเริ่มร้องเพลงได้อีกครั้งเธอคือคนเดียวบนโลกที่ฉันยอม
แชมป์คนเก่า
ก็จบไปแล้วนะคะกับเพลงล้มแชมป์แล้วก็ไม่พูดก็ได้ยินนะคะหนูแบบแอบเห็นคนร้องตามได้เยอะมาก
อ่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปสนุกกันต่อนะคะ ขอพวกหนูพูดถึงงานนิดนึงนะคะ ก็คืองานนี้นะคะมีแบบ speaker มาให้แบบความรู้ประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็มาให้แรงบันดาลใจด้วยนะคะ แบบเมื่อกี้แอบได้ยินเขาพูดถึงแบบเรื่องการการใช้โซเชียลในชีวิตประจำวันนะคะ ก็น่าสนใจมากๆ
อ่าซึ่งจะบอกว่าไม่ได้มีแค่หัวข้อนั้นหัวข้อเดียวนะคะ มีอีกตั้งหลายหัวข้อมากมายเลยนะคะ ซึ่งต้องขอขอบคุณงาน แพรว Talk สองพันยี่สิบห้า มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้โอกาสพวกเรา Thanks นะคะ ได้มาร่วมสนุกกับทุกท่านในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสครั้งหน้าได้มาร่วมงานกันอีกนะคะ
เย้ โอเคค่ะ ก็ต่อที่เราก่อนที่เราจะไปสนุกกันต่อไปก็ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเก็บไว้ได้ไหมคะ ได้อยู่แล้วแหละอ่ามี ยี่สิบด้วย
ได้อยู่แล้ว
แค่นี้เป็นเงินเป็นทอง ไม่ได้เลย มาค่ะ ถ่ายรูปกัน
มาค่ะ ขอเชิญพี่ตะกล้องขึ้นบนเวทีเลยครับ
เชิญเลยค่ะ เห็นทุกคนนะคะ สามารถยิ้มได้เลยทุกคน
อืมมุมมุมใหม่
เห็นถึงชั้นสองเลยนะคะ
มุมใหม่
มุมใหม่ มุมใหม่ มุมเฉียง
มา หนึ่งสองสามแชะ แชะ แชะ
มีวิดีโอด้วย
โอ้ยวิดีโอด้วยนะคะทุกคนมีวิดีโอ วิดีโอด้วยนะคะ
ขอวิดีโออีกครั้งหนึ่งค่ะ
มา มามามา
ทำอะไรดีรอบนี้
รอบนี้เหรอ
เย่ไม่เอาเอาโอเค
โอเค โอเค T H X เดี๋ยวเราจะพูด T H X แล้วให้ทุกคนพูดว่า thanks นะคะ T H X we are thanks แบบนี้นะคะทุกคน
โอเค โอเค
สุดยอดสุดยอด
มา T H X we are thanks เสียงดังฟังชัดมากจริงๆนะคะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
อ๋อรอบรอบนี้เป็นภาพนิ่งนะคะ
ขออีกรอบ
รอบนี้เป็นภาพนิ่ง ภาพภาพนิ่งเอาอะไรดี หูแมวไหมคะ หูแมวอีกแล้ว
เฮ้ยทุกคนทำหูแมวเร็ว
มามา
หูแมว
ขอบคุณ
เฮ้ยน่ารัก มาค่ะ
หนึ่งสอง
สองสาม
ครึ่งใจไหมคะ ครึ่งใจ
ครึ่งใจค่ะครึ่งใจ
ไม่ครึ่ง
นะคะ เช็ค เช็ค โอเค
เราขอวิดีโออีกสักรอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
อีกรอบรอบสุดท้ายค่ะสุดท้ายโอเค
ใช่แต่ว่าขอเหมือนเดิมเลยนะคะ T H X we are thanks
รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วขอแบบดังๆเลย
ช่วยกันพูดหน่อยนะคะ
มา
หนึ่งสองสาม
T H X
We are Thanks เย้
เย้
ขอบคุณนะคะ
น่ารักมาก
ขอบคุณนะคะ แต่ว่าโชว์ของเรายังไม่จบเท่านี้
จริงด้วย
อ่าเพราะว่าเพลงสุดท้ายนี้บอกเลยทีเด็ดมากๆอ่าถ้าใครร้องได้ช่วยพวกเราร้องหน่อยนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย
Let's go เพราะความบังเอิญด้วยใครลิขิตให้ชีวิตฉันได้พบกับเธอ ที่ธรรมดาแต่ดูฉันเลยฉันด้วยกันตอนนี้ไกลเท่าไรก็ยังหวั่นไหวอยากจะถามเธอมากับใครแล้วไม่มีแต่ทำได้แค่มองไม่ยอมทำอะไรสักทีแล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายจะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินจากไป ความรักมันเต็มท่วมหัวตัวกับใจยังไม่กล้าหลงรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่เก้านาฬิกาก่อนเสียงเพลงบรรเลงครั้งสุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมาก่อนที่ใครจะคว้าไปมองเข็มนาฬิกาเวลาเที่ยงคืนยังคงฝืนใจตัวเองไม่ไหวร้อยถ้อยคำต้องการพูดมากมายแต่จะเริ่มยังไงล่ะทีนี้ยิ่งไกลเท่าไรก็ยิ่งหวั่นไหวอยากจะถามเธอมากับใครหรือไม่มีแต่ทำได้แค่มองไม่ยอมทำอะไรสักทีแล้วฉันจะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายจะ ทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป ความรักมันเต็มทั้งหัวตัวแต่ใจยังไม่กล้า ลองรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่เก้านาฬิกา ก่อนเสียงเพลงบรรเลงครั้งสุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้า ไป เธอจะพอมองเห็นกันบ้างไหม คนที่ยืนไม่ไกลแค่ข้างๆเธอจะพอมีใจให้ฉันบ้างไหม I wanna be with you twenty-four seven 'Cause it feels like floating in heaven. สิบเก้านาฬิกาเธอไปสิบไปสิบเจ็ดแล้วฉันยังไม่กล้าบอกเพราะว่าใจมันมันเต้นแค่จะลองมาเด้งเด้งมาเล่นกาแฟเข้มเข้มถ้าเธอจะยอมก็ให้รู้ว่าจะชมแบบเล่นเล่น Do you mind if I wanna see more of the fun? Baby, 'cause you are the chosen. จะพูดอย่างไรเพื่อให้เธอได้เข้าใจ ให้รู้ว่ามีความรักมาจากคนข้างๆกายจะต้องทำยังไงช่วยบอกฉันเพื่อไม่ให้เธอนั้นเดินผ่านไป สุดท้ายรักมันเต็มทั้งหัวตัวแต่ใจยังไม่กล้า ลองรักคนยืนข้างซ้ายตรงที่เก้านาฬิกา ก่อนเสียงเพลงบรรเลงครั้งสุดท้ายฉันต้องทำยังไงเพื่อให้เธอมา ก่อนที่ใครจะคว้าไป